วันนี้ ก็ ถือว่าพวกเราได้มา ล้างสุขภาพร่วมกัน อาตมาถือว่าโชคดี ท่านเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีท่านก็เข้ามาร่วมล้างสุขภาพด้วย หลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักหลายท่านก็รู้จักแล้ว ท่านก็ขนทั้งพระทั้ง โยม หลายท่านต้อนมาเลย ต้อนมาจากวัด มาเข้ารักษาสุขภาพด้วย อาตมา เปิดคอร์สอบรม ที่นี่ก็ อยากให้ โยมแถวสิงห์บุรีใกล้ๆเนี่ย เข้ามาได้รักษาตัวเองรักษาสุขภาพ อาตมาไปดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับจะรักษาที่ต้นเหตุ คิดว่าอย่างนั้นก็กำลังทดลองตัวเองอยู่ด้วย แล้วก็ เปิดคอร์สที่วัดนี้ก็ไม่คิดว่าจะได้ไวขนาดนี้ ก็ได้รับ ความอนุเคราะห์จากคุณหมอนาได้มาเปิดให้ นะจากที่ก็ติดต่อกันไม่ถึงเดือนนะ ก็ได้รับ ให้มาเปิดที่นี่ ที่จะทำการเปิดการอบรม ก็ วันนี้เราก็ถือว่าเป็นมงคลด้วย นะ ท่านเจ้าคุณราชกิติเมธีท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัด มีกิจกรรมที่วัดมากมายท่านก็ ปลีกตัวมานี่ขนาดท่านเป็นผู้ที่ รักษาสุขภาพดีมาตลอดนะ ในโอกาสนี้ก็เราก็จะใช้โอกาสนี้ กราบอาราธนา ท่านเจ้าคุณราชกิติเมธีเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี เจ้าวาดวัดพระนอนจักรีเปรียญธรรม9ประโยค มาเปิดงาน แล้ว กล่าวเปิดงาน ให้ข้อคิดกับบรรดาญาติโยมเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาขอกราบอาราธนา ท่านเจ้าคุณราชกิติเมธี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี เจ้าวัดวัดพระนอนจักรีขอกราบ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนามา
อุปทมิทังพันเตพรหมจริยัสสะยะทิทังกัลยาณมิตตากัลยาณสหายตากัลยาณสัมปวังกตา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความเป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนผู้แวดล้อมดีเป็นครึ่งหนึ่งของพรหมจรรย์พระเจ้าค่ะ มาเหวังอานันทะอานนท์เธออย่ากล่าวอย่างนั้น สกระมิวะอิทังพรหมจริยสะกัลยาณมิตตากัลยาณสหายตากัลยาณสัมปวังกตา ความเป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนผู้แวดล้อมดีเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์คือของความดี ต้องขอ อนุโมทนา โอกาสท่าน พระมหาสุรินทร์ คณะสงฆ์ และเจริญพร คุณหมอ ธาราภัย นาราพงษ์พุทธ หมอนาและทีมงานอย่างยิ่ง สิ่งที่ ได้ โชคดีวันนี้อาตมาคิดว่าเป็น ที่เรามี เพื่อนดี มาตรงนี้ไม่ใช่มาเพราะคำโฆษณาแต่มาเพราะศรัทธาคนใกล้ตัว ครั้งแรกทราบข่าว จากคุณวิรัต ศรีทั้งวร วงศรีทั้งวร ก็คุ้นเคยกันมานานนะเป็นนักบุญ โทรศัพท์ ไปแจ้งข่าวว่าขณะนี้วัดพรหมบุรี แล้วก็จะมีกิจกรรมนี้ ซึ่งท่านพระมหาสุรินทร์ ก็ไป ทำพิธีล้าง นะล้างพิษ แล้วก็ พักอยู่ที่เบิกฟ้า เบิกฟ้าอาสมซึ่ง โยมปีชาเจ้าของสำนักโยมปีชาโยมวณิชิตา แล้วก็ล้วนแต่เป็นกัลยาณมิตรคนคิดดี คนนี้ก็บอกไม่เบียดเบียนคนก็ถือว่าดีแล้ว คนไม่คิดเบียดเบียนนี่ถือว่าดี แต่คนที่คิดจะให้นี่มัน คิดจะให้เนี่ยฟังคุณหมอพูดเมื่อวานว่าอาตมาสาธุจริง เราทำไมโชคดีโชคดีในยุคนี้ได้คนแบบนี้มา อยู่ในสังคม ไม่ใช่ของง่าย ปัจจุบันสังคมเรานี้ก็หลากหลายแต่คนเห็นแก่ตัวทั้งนั้นแหละ ทำทำไม หวังอะไร แล้วตรงนี้บอกเลยนะว่า มันจาก ความปรารถนาดีจริงๆ
อาหารหรือความเข้มข้นอาหารลงให้ท่านเรื่อยๆเวลาจะเข้าสู่ภาวะปกติก็ค่อยๆไต่ขึ้นเหมือนกันนะ เหมือนการผ่าตัดที่โรงพยาบาลน่ะ เวลาผ่าตัดเสร็จคุณต้องงดน้ำงดอาหารก่อนนะไม่ใช่ว่าออกจากห้องผ่าตัดมาแล้วคุณจะกินได้เลยไม่ใช่นะ จะให้อดอาหารก่อนเสร็จแล้วก็จิบน้ำแล้วค่อยทานเป็นพวก liquid diet ก็คืออาหารที่เป็นน้ำอีกอะนะ แล้วค่อยมาเป็น soft diet คืออาหารอ่อนแล้วค่อยเป็นอาหารปกติเขาจะมีของเขาแบบนี้ด้วย นะการล้างตับก็เหมือนกันฟังดีๆนะ เคยมีคนล้างตับไปแล้ว ออกไปกินใน อาหารหมักดองอะไปเข้าโรงพยาบาลเลยนะ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ เรียนถามถึงที่มาของโครงการนี้ค่ะ เป็นยังไงคะถึงจัดโครงการนี้ค่ะ
ก็เห็น ก็ตอนระยะหลังนี่สนใจเรื่องสุขภาพ อยู่แล้วพอดี ได้ มีพระท่านป่วยอยู่รูปหนึ่ง ท่านเป็นโรคปลายประสาทอักเสบ
ค่ะ
เวลามันปวดมันแป๊บน้ำตาไหลท่านรักษามา4 ปีแล้วไม่หายก็เลยว่า แนะนำท่านว่าหลวงพ่อ ลองไปหาแพทย์ทางเลือกดูซิเผื่อมันจะหายมั่งนะ หลวงพ่อจะกลับมาบ้านให้ลูกสาวพาไปหาหมอ แล้วก็เลยให้คารถท่านไป1,000ท่านก็ไปที่วัดป่าสุโต
ค่ะ
พอกลับมาท่านบอกมันหาย แล้วอาการอื่นๆก็หายเช่นท่านเบื่ออาหาร ฉันได้แต่ผลไม้ ท่านก็นึกว่าท่านคงจะอยู่ไม่กี่ปีอาจจะไม่รอดปีนี้ด้วยซ้ำไป ท่านอาจจะตายเพราะทานอาหารไม่ได้มันเบื่อหมดเรี่ยวหมดแรง แต่กลับมารู้สึกว่ามันดีขึ้น แล้วท่านก็ไปเข้าคอร์สที่เชียงใหม่ต่อ คอร์สหนึ่งคอร์สที่สอง พอกลับมาท่านก็บอกว่าไอ้ตัวเบื่ออาหารเนี่ยหายไป
ค่ะ
นะแล้วท่านก็ ให้ท่านไปเข้าที่ชลบุรีอีก แต่ตอนที่จะเข้าไปชลบุรีเนี่ยก็มีที่วัดเนี่ย มีพระเป็นอัมพาตรูปหนึ่ง อีกรูปหนึ่งก็ คล้ายๆว่าเป็นเชื้อวัณโรคปอดไม่ดีเนี่ยไอตลอด ไม่ได้มาทำวัดสวดมนต์เลย บางคืนนอนไม่หลับทั้งคืนเพราะไอนอนไม่ได้
ค่ะ
ไอก็เลย หารถ ส่งพระไป3รูป แล้วก็โยม5 คนไปชลบุรี ก็ ให้ไปรักษา พอกลับมาแล้วองค์ที่ว่านอนไม่ได้น้ำหนัก80นะลดไป5 กิโล
ค่ะ
แล้วก็ทำงานได้ทั้งวันเลย ทำงานได้ทั้งวันเลยแล้วก็ พอทำงานทั้งวันแล้วท่านกลับมาท่านก็มีวินัยนะ คือทำดีท็อก7 วันติดต่อกันแล้วหลังจากนั้นก็เว้นวันสองวันทำวันสองวัน จนมาถึงคอร์สเนี่ย ท่านตัดหญ้าหมดทั้งวัดไม่มีเหนื่อยเลยแล้วก็น้ำหนักก็ยุบลงไปอีกรวมแล้ว12 กิโลดูหน้าตาสดใสหมด แล้วรูปหนึ่งที่เป็นอัมพาต เมื่อก่อนนี่ก็จับดูแขนแล้วเนี่ย เหมือนเราก็นึกในใจนะ นี่สงสัยมันจะคืนไม่ได้ เพราะว่ามันชืดไปหมดเย็น
ค่ะ
ทีนี้พอมาข้อที่สองจากที่วัดเนี่ยรู้สึกว่าความอบอุ่นมันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้ท่านจับไม้เท้าเริ่มได้เนี่ย เราเห็นตรงนี้เนี่ยมันก็เลย นะแต่ว่าอาการที่มาเปิดที่เนี่ย เห็น หลวงพ่อเปลี่ยนตั้งแต่ที่แรกแล้ว ที่แรกก็ไม่ได้คิดจะมาเปิดหรอก ตอนนี้ว่าได้ยินข่าวว่าหมอนาเนี่ย จะมาหาที่สร้างโรงพยาบาล หลวงพ่อจำเนียนก็เลยไปต้อนรับหมอนา นัดหมอนา ที่ตากฟ้า นะ ก็เลยไปด้วยพอไปเจอหมอนาแล้วก็ไปหาพ่อ วิชาแล้ว เลยอาตมาก็เสนอว่า ไหนลองไปดูวัดพรหมบุรีดูบ้างสิ
วัดพรหมบุรีสิงห์บุรีใช่ไหมคะ
ใช่สิงห์บุรีหมอนาก็เลย มาดูแล้วก็ดูแล้วนะใช้ได้ถามห้องน้ำมีกี่ห้อง80ห้อง น้ำประปาพอใช้ไหมบอกโอ้ยอาตมาเดินท่อ4 นิ้วในวัดเนี่ย ท่านก็บอกว่าที่ปักกฎก็มีนะอะไรมันก็พอได้ แต่เมื่อถามแล้วก็บอกว่าคอร์สที่นี่เต็ม ปีนี้เต็ม
ค่ะ
ทีนี้ตอนอาตมาส่งคนไปที่ชลบุรีไอ้คนขับรถมันเป็นเล้าหมอนาว่าเมื่อไรจะไปเปิดให้เปิดหมอนาก็เลยมีเมตตามาเปิดให้ในช่วงนี้ ก็จริงๆเปิดเนี่ยเพื่อจะรักษาพระในวัดด้วยแล้วอยากให้โยมที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงเนี่ย เข้ามารักษาสุขภาพตัวเองด้วย
ค่ะ
และเป้าหมายอีกอย่างก็คือว่า เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยอยากจะใช้เรื่องของพุทธศาสนาเนี่ยให้คนได้ศึกษาเรื่องพุทธศาสนาด้วยเรียกว่าเป็นผลพลอยได้ทั้งสองทางได้ทั้งรักษาสุขภาพ ได้ทั้งรักษาสุขภาพจิตด้วยทั้งสองอย่างด้วยกันเมื่อเข้ามา
ค่ะ
สู่ณสถานที่นี้
ค่ะ เพราะว่าโครงการอบรมนี้ก็คือล้างสารพิษทั้งตับด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะแล้วก็ผู้เข้ารับการอบรมนี้นะคะมีพระภิกษุแล้วก็ประชาชนมาจากไหนบ้างคะเห็นเยอะมากเลยค่ะ
โอ้ทั่วประเทศเลย บอกไม่ได้เรามาจากไหนบ้างแม้แต่ จังหวัด ตรังก็เมื่อกี้อะไรนะ จังหวัดตรังนะที่มาพูดเมื่อสักครู่เนี่ย ไม่ใช่จังหวัดตรังพัทลุงขอไปจังหวัดพัทลุงเนี่ย คนนี้ป่วยขนาดว่าเดินทางมาถึงก็ต้องเข้าโรงพยาบาลที่เพชรบุรีกว่าจะมาถึงวัดพรมเนี่ยก็มาเนี่ยมาคอร์สเนี่ย ก็เดินทางมาจาก นราธิวาสรู้สึกก็จะมีมา ไกลๆทั้งนั้นเลย เชียงใหม่ก็มา ขนาดว่าเขาจะเดือนหน้าเขาจะไปเปิดที่ปราจีนบุรีก็ยังมี มาที่นี่ ชัยภูมิมันเป็นแดนนี่ยังมานี่เลย
กี่วันคะโครงการนี้ค่ะ
โครงการนี้ก็ตั้งแต่วันที่22ถึงวันที่27กรกฎาคมก็เหมือนก็6วัน
ค่ะ
จะว่า5วันก็6วัน เป็นโครงการที่ดีมาก
มีค่าใช้จ่ายไหมคะ
ก็ถ้าเป็นฆราวาสก็ ค่าใช้จ่ายในเบื้องต้นเนี่ยคนละ800นะ800 บาทส่วนพระนี่ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แต่มีค่าใช้จ่าย ส่วนจะซื้ออุปกรณ์เสริมนั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าค่าใช้จ่ายเบื้องต้นรู้ว่า800 บาท จากที่การได้ทำล้างสารพิษในกำหนดการที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นไม่มีค่านอนค่าอะไรไม่มี
ค่ะ ท้ายนี้ท่านอาจารย์มีอะไรจะฝากถึงเรื่องผลประโยชน์ที่ดีที่ได้รับจากโครงการนี้ค่ะ
ก็แค่อยากจะ ขอฝาก ว่า เรา รู้ในความรู้สึกของอาตมาเนี่ยมันจะหาโครงการดีๆอย่างนี้มันไม่ได้ เพราะว่า เป็นโครงการที่ถ้าเราคิดให้ดีคนเราเจ็บป่วยเนี่ยไปรักษาแต่ละครั้งละครั้งเนี่ยมันเสียค่าใช้จ่ายมากมายและอีกอย่างหนึ่งนะมันไม่พบต้นเหตุต้นตอของการเจ็บป่วยอันนี้เรามาเหมือนมาถอนรากถอนโคนของความเจ็บป่วย หลายๆโรคเนี่ยอาตมาก็ยังกลัวเช่นโรคอัมพาตอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเราไม่มารักษาโรคมะเร็งอย่างเงี้ยโรคเบาหวานอย่างนี้เนี่ยโรคร้ายๆทั้งนั้นเลยเนี่ยถ้ามาทำอย่างนี้แล้วรู้สึกว่ามันเกิดความมั่นใจว่าจะทำให้เราหายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครรู้แล้วเนี่ยไม่ควรจะพลาดโอกาสในสิ่งเหล่านี้ไปลองมาฟังก็ได้เมื่อเรายังไม่มั่นใจลองมาฟังดูแล้วมาสัมภาษณ์ดูมาดูที่คนที่เขารักษา
ค่ะ ค่ะ
ได้แล้วเราจะรู้ว่ามันดี
ค่ะ ค่ะท้ายนี้เผื่อผู้ชมสนใจจะติดต่อมาถึงพระมหาสุรินทร์ที่วัดพรหมบุรีอย่างไรบ้างคะ มีเบอร์โทรศัพท์ไหมคะ
ก็ มีเบอร์โทรศัพท์ใช้ให้เลยเหรอ
ให้ติดต่อมาที่วัดโดยตรง
ติดต่อมาที่วัดโดยตรง
ที่ตั้ง
ก็เดี๋ยวให้ทางวัดเนี่ย คุยกันปรึกษาก่อนแล้วเดี๋ยวจะลงในอินเทอร์เน็ตให้ว่า จะเปิดรับสมัครยังไง
ค่ะ
เพราะว่า อยากจะทำเป็นคอร์สเล็กๆเนี่ยคือในวัดเนี่ยคอร์สเล็กๆในวัดทำทุกเดือนอยากจะทำทุกเดือนเพื่อให้คนอยู่ใกล้ๆเนี่ยเข้ามารักษาหรือคนที่เคยรักษาแล้วรักษาติดต่อไปและโครงการหนึ่งก็อยากจะให้หมอเนี่ยอย่างน้อยมาเปิดปีละ3 ครั้ง
ค่ะ
คอร์สใหญ่ๆสัก3 ครั้ง ที่วัดนี้
ค่ะ
ใครก็จะแจ้งข่าวให้ทราบต่อไป
ค่ะขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะกราบนมัสการค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะก็เป็นโรงครัวนะคะในการที่จะทำอาหารเพื่อสุขภาพให้สำหรับพระภิกษุนะคะแล้วก็พี่น้องประชาชนซึ่งมารับ การบำบัดสุขภาพนะคะซึ่งให้มีสุขภาพดีในการดีท็อกของโครงการของหมอนานั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อนุโมทนาบุญนะคะชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อการุณค่ะ
ค่ะพี่การุณคะรู้สึกไงคะที่ได้มารับบุญผลิตอาหารดีๆแด่ทุกท่านเนี่ยค่ะ
ค่ะก็มีความสุขค่ะ มีความสุขแล้วก็
ค่ะ
รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราได้รับมาแล้วมันดีเราก็อยากให้คนอื่นได้รับอันดีๆค่ะได้รับสิ่งที่มันดีๆ
ค่ะ
เพื่อสุขภาพแล้วก็ทำถวายครูบาอาจารย์ด้วยเนาะ
ค่ะเมนูเย็นนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
เป็นน้ำซุปผักค่ะน้ำซุปผัก
นะคะ น้ำซุปผัก
ค่ะก็จะมีผักหลายชนิดนะคะ
ค่ะ
เราเอามาต้มเสร็จแล้วเราก็ กรองเอา พวกเนื้อมันออกเสร็จแล้วก็จะเหลือแต่น้ำ พอเอาน้ำใสๆนี่นะคะ แล้วก็จะเอาน้ำใส่เหมือนหม้อนั้นที่เรากรองออกมา
ค่ะค่ะ เรียกว่าเป็นเมนูสุขภาพทั้งนั้นเลยนะคะอนุโมทนาบุญนะคะสาธุ
ค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมนะคะว่าขณะนี้มีอีกบางส่วนนะคะที่เขากำลังทำดีท็อกหน้านะคะดีท็อกหน้าตาทำแล้วก็จะปิ๊งใสปิ๊งเลยเพราะว่าขับพิษออกจากร่างกายนอกจากทาหน้าแล้วยังทาผิวบริเวณลำตัวและยังมีอีกแผนกหนึ่งนะคะซึ่งมี สินค้าต่างๆซึ่งล้วนแต่ทำให้สุขภาพร่างกายดีมาที่วัดพรหมบุรีสิงห์บุรีนี้นะคะเรียกว่าพี่น้องประชาชนที่สุทุกท่านจะได้รับประโยชน์สุขภาพร่างกายดีจิตใจดีโดยขับสารพิษออกก็เรียกว่าเป็นบุญของโครงการของคุณหมอนาและทีมงานนั่นเองค่ะตามไปเลยนะคะ
อาจารย์โทสิทธิ์มาเอง หน้าเด้งครับกินหน้าเด้ง
นี่กำลังทำอะไรคะ
อ๋อรวมกระปุกแล้วค่ะ
เหรอคะ
เหลือน้อย
ขั้นตอนนี้ ทำอะไรคะ
พอกหน้าค่ะ
พอกหน้าเป็นอะไรคะเป็นสมุนไพร
พอกหน้า
อ๋อเป็นสมุนไพรพอกหน้าล้างพิษเหรอคะขับพิษออกจากผิวเหรอคะพอกทั้งหน้าแล้วผิวกายได้ไหมคะเนี่ย
ได้ค่ะได้ทั้งตัว
เหรอคะ
ได้นะคะแถวหลัง
มีประโยชน์อย่างไรบ้างคะอาจารย์ช่วยบอก
เดี๋ยวค่อยเก็บไว้ ไม่ชีอธิบายประโยชน์
ใครที่มีบัตรคิวบ้างไหมนั่ง
ผู้ชมคะไปฟังความรู้สึกของ ท่านหนึ่งนะคะซึ่งมาเข้าร่วมการอบรมครั้งนี้แล้วก็เกิดผลประโยชน์แก่ตัวจริงๆเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่ออลิสาอาริเตอร์นะคะ
มาจากที่ไหนคะ
มาจากกรุงเทพ
ค่ะและทราบข่าวจากที่ไหนคะ
มีพี่เขา รู้จักจาก ผู้ช่วยของอาจารย์
ค่ะแล้วได้ประโยชน์อะไรคะมาครั้งนี้ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ครั้งแรก
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
การ วันแรกมาถึงได้ทำการ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ นวดเพื่อจัดกระดูกนะคะแล้วก็ได้ทำกัวซาซึ่งตัวเองตอนนี้ไหล่ติดนะคะการขูดนี่พิษออกมาจนแบบ
ค่ะ
เรียกว่าม่วงเลย แดงจนม่วงก็เรียกว่าแล้วพอคืนนั้นที่ทำนี้รู้สึกนอนหลับสบายมาก
ค่ะและในส่วนการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และก็การล้างพิษต่างๆได้ผลสัมฤทธิ์ยังไงบ้างคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
การทานอาหารซึ่งตอนนี้ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์เลยรู้สึกว่าเนื้อตัวเบาดีนะคะแล้วก็การได้ทำดีท็อกนี่เท่ากับเป็นการเร่งการเผาผลาญคือเราเอาของเสียออกจากร่างกายซึ่งก็ออกมาได้นับว่าดีมากเหมือนกันค่ะ
ค่ะในการขับสารพิษผิวหน้าและผิวกายนี่มีประโยชน์อะไรบ้างคะ
ในตรงนี้คือการพอกนี่ ในความรู้สึกคือการดึงเอาสารพิษออกจากผิวหนังนะคะทำให้รู้สึกว่ามันมีหน้าที่รู้สึกว่าเราไม่ เขาเรียกอะไรไม่เหนอะเหมือนตอนที่เรายังไม่เคยทำมันจะเหนียวเหนียวจาก อาหารที่เราทานไป
ค่ะมีอะไรจะฝากถึงหมอนาบ้างคะ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณหมอนามากนะคะที่ช่วยให้ทุกคนได้มีสุขภาพดีรวมทั้ง พระภิกษุสงฆ์ซึ่งหมอนาได้ฝาก ท่านได้ช่วยดูแลนะคะอันนี้เป็นรู้สึกว่าเป็น บุคคลที่ว่ามีบุญคุณมากๆนะคะซึ่งทำประโยชน์ให้กับแผ่นดิน
ค่ะขอขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่งั้นเนี่ยคนที่ไม่มีบัตรคิวก็ยืนรอกันอยู่ข้างนอกนะไม่ได้ แห้งหรือยังคะ ก็ได้บัตรคิวหรือยังว่าจะฟ้องให้เขาเลิก โทษที เขาไปดูนี่ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย มันก็จะแห้งอยู่ข้างนอกข้างนอก คือต้องเรียนมาข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะบรรยากาศเป็นไปด้วยค ความอบอุ่นนะคะพี่น้องประชาชนมาล้างสารพิษที่ใบหน้าแล้วก็ผิวกายกันนะคะแล้วก็นี่ค่ะเอกจะขอแนะนำคุณผู้ชมนะคะให้รู้จักกับพี่เล็กซึ่งเป็นหนึ่งในทีมงานของคุณหมอนานะคะที่จะมาให้รายละเอียดของโครงการดีๆสำหรับพระภิกษุแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสิงห์บุรีณวัดพรหมบุรีนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เล็กช่วยแนะนำชื่อเป็นทางการหน่อยค่ะ
อ๋อ ชื่อสายมณีกิจปรีชาค่ะ ชื่อเล็กค่ะ อดีตเป็นพยาบาลจากจังหวัดจันทบุรี
พี่เล็กคะโครงการนี้ชื่ออะไรคะ
โครงการล้างพิษตับและถุงน้ำดี จริงๆเป้าหมายของอาจารย์หมอนาทำโครงการนี้ด้วยความห่วงใยพระภิกษุสงฆ์ซึ่งที่จะสืบต่อพระศาสนาเนี่ย แต่ในเรื่องความที่จะ ญาติโยมไม่เข้าใจเรื่องของการที่จะถวายอาหาร มีแต่ความห่วงใยและก็หวังบุญ แต่ลืมไปว่าโทษที่จะตามมาเนี่ยมันจะเป็นปัญหากับสุขภาพพระสงฆ์
ค่ะ
เพราะนั้นด้วยความที่ห่วงในเรื่องของสุขภาพของพระสงฆ์เนี่ย อาจารย์หมอนาก็ทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยมาเกื้อหนุนเกื้อกูลพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ค่ะแล้วประชาชนก็เลยได้อานิสงส์ด้วยใช่ไหมคะ
ประชาชนได้อานิสงส์เพราะว่าจริงๆประชาชนเนี่ยจะเป็นผู้ดูแลพระ เพราะนั้นถ้าประชาชนไม่เข้าใจทำแต่พระ พระก็ยังได้อย่างเดิมที่มันเป็นไม่เป็นประโยชน์ที่สุด
แต่กี่วันคะที่วัดพรหมบุรีนี่ค่ะ
อ๋อคอร์สจริงๆทั่วไปเนี่ยก็จะเป็น5 วัน แต่เราก็จะนับวันแรกเป็นวันลงทะเบียนเนี่ยก็จะมีการปฐมนิเทศก็เลยกลายเป็น6 วัน
ค่ะกิจกรรมในแต่ละวันมีอะไรช่วยเล่าคร่าวๆหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อกิจกรรมแต่ละวันก็คือเรื่องของการที่รับประทานอาหารตามลำดับนะคะเพราะว่าจริงๆเรามาล้างพิษเนี่ยจริงๆมันเหมือนก็ต้องสะสางของเก่าที่ตกค้างอยู่ในร่างกายเราที่สะสมมานานเนาะการที่เราจะใช้การเอาพิษออกเนี่ยจริงๆมันมีหลายวิธี แต่วิธีที่เราจะล้างพิษเนี่ยเราต้องมีขั้นมีตอนมีลำดับ เพราะนั้นในการล้างพิษเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการกินนี่ก็ต้องลดนะ
ค่ะ
ลดตามลำดับอาหารนี่มันก็หยาบ 75% 50% แล้วก็ 25% จน 0% เพราะว่านั้นเพื่อที่จะให้กระเพาะเขาพักตับพัก แล้วก็ส่วนของการรับประทานอาหารมันก็จะมีพวกน้ำชาเนาะชาแต่ละชานี่มันจะมีพวกชามะละกอชามะขาม ซึ่งเป็นส่วนของที่จะช่วยทำให้นิ่วเนี่ยนิ่มตัวหรือการลอกตัวเนี่ยง่ายขึ้น เพราะนั้นในกระบวนการล้างพิษตรงเนี้ยมันจะต้องมีการเอาพิษออก จริงๆเวลาเราล้างพิษเนี่ยหมายถึงว่าสิ่งที่ตกค้างในกายเราเนี่ยมันจะเสียสมดุล เพราะนั้นถ้าเราจะล้างพิษเนี่ยก็คือเอาส่วนเกินที่มันเป็นพิษกับร่างกายเราออก มันอาจจะเอาด้วยการดีท็อกซ์ซึ่งเอาออกทางลำไส้ที่เป็นอาหารตกค้างข้างปีมานานยาว
คือใช้สายสวนทางทวารใช่ไหมคะ
ใช่ใช้วิธีดีท็อกซ์ที่คนอื่นเขานิยมทั่วไปนั่นแหละใช้สวนทวาร
ค่ะ ค่ะ
เพราะปกติลำไส้ใหญ่เนี่ยจะเก็บความร้อนได้มากที่สุด แล้วก็ล้างพิษทางผิวหนังก็ด้วยการอาบแดดอบแดด
อาบแดดอบแดด
ใช่
ค่ะ
ล้างพิษทางหูตาคอจมูกนี่คือทางไหนที่มันเข้าได้ทางนั้นก็ออกต้องควรจะออกได้ด้วยเพราะนั้นเราก็จะมีหยอดหูหยอดตาทาพอกมีหมด ล้างพิษทางผิวหนังก็การแช่มือแช่เท้าอย่างท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศนี่แหละ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกว่ามีแต่สมุนไพรล้วนๆเลย
มีธรรมชาติล้วนๆธรรมชาติล้วนๆซึ่งจริงๆแล้วมีท่านผู้ร่วมกระบวนการในเรื่องของการอบรมเนี่ยนะคุณเป็ด
ค่ะ
หลายคนเนี่ยแสวงหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองไม่เจ็บไม่ป่วยเนาะหรือป่วยแล้วเนี่ยไปใช้บริการมาหลายที่หลายแห่งไม่ว่าจะเป็นแผนไทยแผนจีนแผนปัจจุบัน นะ และสุดท้ายในแต่ละแผนเนี่ยเขาก็ทำแล้วทำเล่าเป็น10-20 ปี
ค่ะ
แต่อาการเมื่อได้ยาเนี่ยเขาก็จะส่งคือ
มีผลไม้นะกินไหม
โรคไม่กำเริบ
ค่ะ
แต่สุดท้ายอาจจะมีโรคใหม่ที่ยังไม่เป็นหลังจากได้ยาแล้วก็มีนะ
แตงโมก็ไม่ได้เหรอ
เพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นกระบวนการหนึ่งที่เราพยายามเอาธรรมชาติคืนธรรมชาติ
ค่ะค่ะท้ายนี้มีอะไรจะฝากบ้างคะ
ก็จริงๆในเรื่องของการดูแลชีวิตนะท่านผู้ฟัง
ข่าวบางทีมันปวดไง
ถ้าเราดูแลกายเราให้สมดุลเนาะ มันก็จะไม่ปวดไม่ป่วย
ค่ะ
แต่ถ้าเราดูแลใจให้มันสมดุลมันก็จะไม่ทุกข์เพราะนั้นเวลาเราเจ็บเราป่วยเราทุกข์เนี่ย มันเป็นไป